กราบสวัสดีด้วยนะครับนะวันนี้เราก็จะพาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะเราวันนี้เราก็มาสมัคร แอปตัวเดิมอีกแล้วนะครับนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแอปอะไรมาใหม่ๆนะครับใครที่มีแอปใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือว่า พิมพ์ชื่อแอปไว้ก็ได้นะเดี๋ยวผมก็จะลองไปทำให้ดูแล้วกันนะว่า มันทำได้จริงไหมอะไรยังไงนะครับ อ่าและสำหรับใครที่อยากจะลองมาเล่นกับเอ้ยแอปตัวนี้นะครับก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยก็สามารถกดดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่กดดาวน์โหลดมาแล้วเนาะก็ทำการเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็จะสอนวิธีการ หาเพชรกันเลยเนาะวิธีการหาเพชรหรือว่าหาแต้มหรือหาคะแนนอะไรนี่แหละนะเออเพื่อเอามาแลกเงินนะครับก็ทุกที่ทุกคนเห็นอยู่หน้านี้เลยนะ ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่สามอันนะแต่อีกอันนึงจะเป็นการเอ่อ ใส่รหัสเชิญนะก็เป็นการใส่รหัสเชิญนะครับก็สามารถเอามาใส่กันได้นะครับทุกคนก็จะได้รับไปเอ่อ ถ้าผมจะไม่ผิดนะจะได้น่าจะได้ประมาณสามสิบเพชรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะผมมันหายไปนะครับมันจะอยู่ได้แค่สามวันเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ใส่เนาะมันก็จะหายไปนะครับ อ่าแล้ววิธีการหาเพชรอีกแบบนะครับคือเป็นการเล่นเกมนะหรือว่าดาวน์โหลดแอปเล่นเกมนั่นเองก็อันนี้เลยนะครับนี่ ก็กดคำว่าไปได้เลย อ่านี่เราก็รอสักครู่เนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็น การดาวน์โหลดแอปเนาะเพื่อทำภารกิจนะครับเราก็จะได้รับเพชรมานะครับนี่ ก็ลองเลือกเล่นกันดูได้นะก็จะมีเกมประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลย และส่วนต่อไปเนาะก็ไอที่เป็นสีทองทองเนี่ยก็ หาเพชรได้เหมือนกันนะครับ หาเพชรได้เหมือนกันเลย อันนี้ก็จะต่างกับไออันอันเมื่อกี้นี้นะอันนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เราต้องหาอันสีทองเนี้ยเนี่ยสีทองนะครับเพื่อเอามาแลกตรงนี้นะครับเพื่อเป็นเพชรสีแดงนะครับนี่ ใช้ในการแลกก็คือสีทองเนาะก็หนึ่งร้อยสิบนะครับแลกได้หนึ่งร้อยเพชรสีแดงนะครับก็ตามนี้เลยนี่ที่ทุกคนเห็นนะครับ วิธีการหาอันสีทองนะครับคือตรงนี้เลยนี่เล่นเกมตรงนี้นะครับ นี่เล่นเกมตรงนี้เลยนี่ก็จะมีสีทองเนาะสามร้อย หกร้อยแปดสิบ สามพันหกร้อยเก้าสิบแล้วก็สิบนะครับตามนี้เลย แล้วก็จะมีพวกด้านบนด้วยนะพวกอะไรไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองเลือกทำกันดูเองนะครับนี่ ก็ตามนี้เลย ก็ตามนี้ อ่าส่วนต่อไปนะครับก็ <coughs> ส่วนต่อไปนะครับก็ เป็นการถอนเงินนะครับก็นี่เลยที่ทุกคนอยู่ตรงนี้เลยครับนี่อยู่หน้าตรงนี้เลยนะ <coughs> อืม ช่วงนี้ผมไม่รู้เป็นไรเนาะเออพูดแบบวนๆไปวนมานะครับถ้าผมพูดไปวนๆมาผมก็ ต้องกราบขออภัยด้วยนะเออเพราะช่วงนี้มึนๆนะครับ อ่าก็ สำหรับคนที่มาใหม่เนาะก็จะมีให้เราถอนสิบบาทนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าถอนไปแล้วเนาะมันมันจะหายไปนะครับ สิบบาทเราจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้า ยี่สิบบาทนะเราสามารถทำการถอนได้ตลอดเลยนี่ผมก็ ผมก็ได้ทำการถอนอยู่นะยี่สิบบาทสองครั้งนะครับมันก็ถอนได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้เอ้ยแอปตัวนี้นะ อ่าถอนขั้นต่ำเลยเนาะก็ยี่สิบบาทนะครับสูงสุดก็ ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ มีการเชิญเพื่อนด้วยนะใครที่อยากจะหาเพชรไวๆนะครับก็สามารถมาเชิญเพื่อนกันตรงนี้ สามารถมาหาเชิญเพื่อนกันได้ตรงนี้เลยเนาะก็ตามนี้เลยนี่ เอ่อคงไม่น่ามีอะไรแล้วนะเออมันน่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับก็ เท่านี้ละกันนะมันคงไม่มีอะไรมากมายอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ เราจะจากลากันไปนะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ